ก็ในคลิปนี้นะครับ เราจะดำเนินการ ประกอบฝาสูบเข้ากับตัวเสื้อสูบ นะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็น นะตัวเสื้อสูบนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดฝาสูบ นะครับ นะอันดับแรกนะครับเราดำเนินการประกอบประเก็นฝาสูบเข้ากับเสื้อสูบก่อน นะประเก็นฝาสูบ อันนี้เป็นประเก็นฝาสูบ นะครับเข้ากับตัวเสื้อสูบนะ เราต้องประกอบให้ถูกตำแหน่งนะครับถูกด้าน นะครับ ดูที่นะฮะดู ที่ใส่โบฝาสูบนะครับรูของน้ำมันหล่อลื่น นะครับ รูของ น้ำหล่อเย็นนะครับต้องตรงตำแหน่ง นะครับเมื่อเราประกอบประเก็นฝาสูบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะให้เรายกฝาสูบ นะครับมาประกอบเข้ากับเสื้อสูบให้ตรงตำแหน่งนะครับตรงตำแหน่งโดยนะครับเล็งให้ดีนะครับ เล็งให้ดี นะฮะ นะครับ ให้สนิท ลงให้สนิท นะครับ เมื่อลงสนิทแล้วนะครับเราก็ดำเนินการนำโบลฝาสูบ นะมาประกอบจะมีด้านตัวสั้นกับด้านตัวอะไรครับตัวยาว นะใส่ให้ถูกด้านนะครับ ว่าด้านไหนสั้นด้านไหนยาวนะลองดูนะฮะ นะครับ นี้ด้านยาวจะอยู่ด้าน นะครับท่อร่วมไอเสีย นะด้านสั้นจะอยู่ด้านท่อร่วมไอดีนะครับก็ใส่ ให้ถูกก่อนนะฮะใส่ไปก่อนเดี๋ยวผมเอาตัวยาวใส่ก่อนจะได้ไม่พลาด อย่าลืมแหวนนะฮะแหวนรองใส่เข้าไป ให้ครบ หลังจากนั้นก็เอาตัวสั้นมาใส่ครับ ตัวสั้นมาใส่ นะครับเมื่อใส่ตัวสั้นเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ ประแจบล็อก นะครับประแจบล็อก เบอร์ บล็อกหัวจีบเบอร์ 10นะครับเบอร์10เบอร์10ครับ นะเบอร์10ควงเข้าไป วิธีการขันฝาสูบนะครับตามคู่มือ เราจะเริ่มจากด้านในรีดไปหาด้านนอกนะครับด้านในรีดไปหาด้านนอก โดยขันแบบทะแยงมุม นะครับในรอบแรกให้เราใช้ทีสไลด์เนี่ยขัน ชนก่อนทุกตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับเป็นทะแยงมุมลองดูนะครับควงนะครับ ชนนะครับชน นะแค่ชนพอนะครับชนนะครับ ทแยงมุมนะครับ ตัวที่4แล้วนะครับ4แล้วครับ5ขอโทษทีนะครับบอกดู ปิดขึ้นมาอีก ปึ๊บ ตัวที่5นะครับ ขันชนกันนะครับเนี่ยมาเรื่องขันประแจแรงบิด ตัวที่6นะครับตัวที่7ตัวที่8ตัวที่9แล้วก็ตัวที่เท่าไหร่ครับ ตัวที่10ครับ นะครับเมื่อได้แล้วนะครับตัวที่10เรียบร้อยแล้ว เราก็ดำเนินการใช้ประแจแรงบิด นะครับในการขัน นะค่าแรงขันเรากำหนดไว้ว่า อยู่ที่ อะไรครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ตามคู่มือกำหนดไว้ว่า40 ฟุตปอนด์ นะ40 ฟุตปอนด์เพราะฉะนั้นรอบแรกเราขันเท่าไหร่ครับ รอบแรกเราขันเท่าไหร่ รอบแรกเราขัน20 ฟุตปอนด์ นะครับดูนะครับครูจะตั้งประแจแรงบิดมาที่20 ฟุตปอนด์ รอบแรกครับ20 ฟุตปอนด์ นะครับไล่จากตัวในเหมือนเดิมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10หลังจากนั้นครับปรับประแจแรงบิดไปที่40 ฟุตปอนด์ในรอบที่เท่าไหร่ครับ ที่2รอบที่2 40 ฟุตปอนด์ นะครับ40 ปอนด์ล็อก เริ่มจากตัวที่1ใหม่ครับ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับเรียบร้อยครับค่าแรงขัน2รอบ40ฟุตปอนด์ นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับวิธีการประกอบฝาสูบ นะครับ